สุ่มวงล้อชิ้นส่วนไปเจอกับ Wizard Rod ที่เป็น meta สุดโหดในตอนนี้ โดยผมจะสุ่มสัก สาม ตัวนะครับ โดยเริ่มจากเบสกันก่อน
เบสชิ้นแรก เฮ้ย ดันบัตเตอร์เอ้ย เอามีหวังนะอย่างนี้ โจมตีอันไหนก็ได้เบสหนักๆ เชลเตอร์เดย์กว่า ไหวปะวะ เฮ้ย ดันเบฟหรอ
ต่อมาเป็นรัชเชตบ้างครับ
ปึ๊บ หนึ่งหกศูนย์ไหมอยากได้หนึ่งหกศูนย์ไปให้ฟีนิกซ์วิงมาก หกหกศูนย์ก็เอา ของหกศูนย์อะหกศูนย์อันไหนก็ได้เชลเตอร์เด็ก ต่ำๆได้ห้าแปดศูนย์ต่อมาปึ๊บ ดันเบฟนะ ดันเบฟอยากได้เป็นสามหกศูนย์ไม่ก็หนึ่งหกศูนย์ ให้กันได้ไหม เอ้ย แบบนี้ก็สวยดี
ต่อมาเป็นบิดนะครับผม
ปึ๊บ วีก็เอานะ ขอแค่เป็นบิดโจมตีก็พอ ไม่เอาดิสบอล ขอแค่เป็นบิดโจมตีก็พอ ดิสบอลว่ะ เชลเตอร์เด็กมาอย่างแปลกอ่ะวันนี้สายโจมตีอันไหนก็ได้ โอ้โหวีนะ
โดย combo ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น Phoenix Wing หกหกศูนย์ Bit Off Shelter Drake ห้าแปดศูนย์ Bit Dit Ball แล้วก็ Dun Brave สามหกศูนย์ Bit Vortex นะครับ เดี๋ยวไปลองกันเลยดีกว่า รอบแรกเป็น Phoenix Wing นะครับ
โกชุด
แล้วเกมไวจัดๆเคกลงหลุมไปเลย ต่อมาเป็น Shelter Drake บ้างครับ
โกชุด
เคาน์เตอร์สวยๆเลยนะครับ ถึงคิวดันเบฟบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ มีใครเดาถูกบ้างว่าตัวไหนจะชนะบ้าง คอมเมนต์กันมาหน่อย ผมอยากอ่าน ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ย ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ